ช่วงอร่อยสดใหม่กับกะทิอัมพวาวันนี้ เรามาทำอาหารพื้นบ้านง่ายๆ ของภาคใต้กันนะครับ กับใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสด สูตรนี้รับรองอร่อย รสชาติมันๆ แล้วก็ยังหอมกลิ่นกะทิอ่อนๆ เพราะอาจารย์ใช้อัมพวากะทิแท้ 100% ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด ตอนนี้ก็มีแบบกล่องพริสมามาให้เลือกใช้ด้วยนะ ทั้งขวดและกล่องคุณภาพเหมือนกันเลยนะครับ เอาละเรามาลงมือทำกันเลยนะ เริ่มต้นนะครับ เราก็ต้องใส่อัมพวากะทิแท้ 100% กะทิแท้เนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ไม่มีไขมันทรานนะครับกะทิจริงๆอ่ะไม่ร้ายไม่ต้องห่วงพอใส่กะทิเสร็จเราก็ใส่กะปิลงไปเลยนะครับ ต้องเลือกกะปิคุณภาพดีๆนะครับ เกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำตาลทรายนิดเดียวนะครับ แล้วก็หอมแดงซอย รอจนกระทั่งส่วนผสมของกะทิเดือดนะครับกะทิของเราเดือดแล้ว เราจะใส่กุ้งสดลงไปเลยนะครับ ใส่กุ้งสดแล้วเราก็ใส่ใบเหลียง ซึ่งเราเลือกมาวันนี้เป็นใบเหลียงที่ค่อนข้างอ่อน จะทำให้นุ่มและก็อร่อยนะครับ เสร็จเราก็จัดการคนทั้งหมดให้เข้ากัน ให้ใบเหลียงเนี่ยจมอยู่ในน้ำกะทินะครับคุณผู้ชม รอเพียงแค่กุ้งสุกแล้วก็ให้น้ำกะทิเนี่ยเดือดอีกครั้งเดียว ใช้ได้พร้อมรับประทานทันทีนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมใช้ได้แล้วนะครับ เราก็ปิดเตาเลย ใบเหลียงเนี่ยอ่อนๆ พอลงไปเจอกะทิร้อนๆเนี่ยมันสุกนุ่มทันทีเลยนะคุณผู้ชม เข้าปากแล้วมันนุ่มละมุนอร่อยอร่อย มีความหวานจากกะทิแล้วก็ได้ความหวานจากใบเหลียงด้วยนะคุณผู้ชม ใส่พริกชี้ฟ้าซอยบางๆ ลงไปแต่งเพื่อให้ดูสวยงามนะคุณผู้ชม พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ ยืนยันนะครับคุณผู้ชมว่าอร่อย รสชาติไม่จัดจนเกินไปและที่สำคัญกะทิเนี่ยมาช่วยเพิ่มความอร่อย แล้วก็ความหอมให้เพิ่มมากขึ้นไปอีกหอมเหมือนใช้กะทิคั้นสดเลยนะครับ อร่อยขนาดนี้คุณผู้ชมลองสิครับกะทิอัมพวาคั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกนะครับ ไม่ว่าจะทำเมนูคาวหวานก็ได้รสชาติอร่อย และคุณภาพที่คุณมั่นใจได้ เพราะกะทิคุณภาพเยี่ยมต้องอัมพวาเท่านั้น และช่วงโควิดแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยนะ แต่เราสบายใจได้ เพราะกะทิอัมพวาผ่านกระบวนการผลิตที่สะอาดปลอดภัยอัมพวากะทิแท้ 100% มั่นใจได้ในคุณภาพ เหมือนกันทั้งขวดและกล่อง สัปดาห์หน้าอร่อยสดใหม่กับกะทิอัมพวาจะเป็นเมนูอะไรห้ามพลาดนะครับ อย่าลืมนะครับอัมพวากะทิแท้ 100% ขาวข้นหอมมัน ไม่ร้าย เพราะไม่มีคอเลสเตอรอลและไม่มีไขมันทราน